ค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราจะพาไปทำ vlog ค่ะ ก็คือเปิดมหาลัยปี 4 วันแรกของคณะเรานะคะ คณะภูมิศาสตร์สนเทศศาสตร์นะคะ ก็ที่ม.บูรพานะคะ จะพาไปดูว่ารุ่นพี่ปี 4 ที่เขาขึ้นกันเนี่ยเขาทำอะไรกันบ้างนะคะ คือวันนี้นะคะเขานัดเรียนกันตอน 9 โมงแล้วคือเราตั้งนาฬิกาปลุกเอาไว้แล้วแหละแล้วคือมันไม่ดังแล้วคือตอนนี้คือเวลา ตอนนี้คือ 10 โมง โอ้ my god แต่โอเคไม่เป็นไร เพราะว่ามันคือวันแรก ก็เดี๋ยวเรารีบไปกันเลยดีกว่า เดี๋ยวพาไปดู เออฉันเจ็บ ตอนนี้นะคะเราอยู่ในห้องนะคะ
ไปรอในห้องน้ำนะ
คนนู้นปวดขี้ เราเข้ามาช้านะคะแล้วเพื่อนก็เลยออกไปหมดแล้วแต่ว่าเราได้เช็คชื่อแล้ว โอ๊ย ตอนนี้นะคะเราอยู่ในห้องน้ำกับเพื่อนค่ะ อะไรจ๊ะ
อยากถามอะไรสักอย่างไม่ดีถามทุกคนเลย ถ้าเราจะซื้อเค้ก
ไม่ต้องกดย้ำเลยเขาบอกว่าเขาไปสมัครไม่ได้ ไม่รู้เขาบอกเขาไม่สวย
มึงบังหน้ากูค่ะ
คิดว่านี่สวยปะ
มันบังหน้ากูค่ะ
เดี๋ยวก็ต้องกำลังสมัครเดี๋ยวลองดู
บังอีนี่
บัว
ทำไมกูน่ารักจังยิ่งโตยิ่งน่ารัก ตรงนี้นะคะคือที่จอดรถมอเตอร์ไซค์
กูถามหน่อยได้ไหม
ส่วนตรงนู้นนะคะคือที่จอดรถยนต์ได้
เป็นเพราะว่านี่จะแบบว่าจะออกแล้ว
อุ้ยเพื่อนตักน้ำให้
ไม่รู้แบบว่าทุกคนจะ ตอนปล่อยผมสรุปคือมันอิงฟ้าลบคลิปเก่าเลย ไม่แล้วพออิงฟ้าไม่ลบคลิปเก่าใช่ไหมแต่
กูอยากทำคลิปตอนที่เราแบบ
ใส่คลิปผิด
อยากทำคลิปตอนที่เราแบบใส่ชุดนิสิตปีหนึ่งแล้วก็แบบใส่ชุดคุยปีจนจบเลย คำที่ไพเราะนะมันไม่ได้คำแบบว่าไม่สุภาพดีกว่าว่าแล้วอ่ะ
แต่เมื่อก่อนมันก็ใช้คำว่าทิ้ง เอาหรอเนี่ยใส่กระโปรงสั้นแล้วเนี่ยบอกว่าห่วงไหมแล้วมันก็ถามว่าทำไมถึงไม่ใส่ยาถึงตะตุ่มเลยอะ
มึงไอ้เหี้ยคนนั้นอะที่มันมากดใจมึงถ้ามึง unfollow ได้ unfollow นะกูแนะนำ
เขาคือใครวะ
มันเป็นคำเตือนมันเป็นแฟนเก่ากูสมัยมัธยมแล้วนานแล้ว ไม่ใช่ไม่ใช่ปอน
ไม่ คนเนี้ย
โอ้ยคนนี้ก่อนไอ้ปอนอีก คนนี้ก่อนไอ้ปอนอีกจ้าตั้งแต่ มึงคิดได้ กูบอกน้องว่าเวลาคบเพื่อนนะให้คบเพื่อนที่
โห เพื่อนรัก เพื่อนมารับที่คณะ อัดสี่เหรอคะพี่
สี่รถครอบครัวเป็นรถครอบครัว
หุยขอดูหน้าคนขับหน่อยฮะ นี่คือหน้าคนมารับเรา
ก็กูเองกูอยู่บ้านนะกูมาจากบ้านกูดูว่ากูยังไม่
ไม่ต้องยกขนาดนั้นเลย
รถอัดสี่ค่ะ
ไปไหนวะไปทางไหนใกล้กว่า มากเลยเหรอ
นี่คืออะไร คือรถครอบครัว
เอาจริง สปอนเซอร์ต้องเข้านะแบบเนี้ย
มาดูใกล้ๆนะคะ เราจะเริ่มจากตรงนี้ก่อน
กลางมันต้องยืนตรงนี้ แชะ
อืม
อุ้ย
อุ้ย โดนจมูก
อุ้ยขอจริงเหรอ อุ้ยขอโทษคุณเจ็บไหม อุ้ย อะไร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 
อืม
อะไรฝั่งนี้เจ็บไหมเนี่ย ไม่เล่นไม่เจ็บหรอ
ไม่เจ็บไม่เจ็บมันแค่แชปด้วย
อืม
ตอนที่เมื่อรอบที่แล้วที่กูมาคอนโดมึงคนที่หนีบผมกูไอ้กั้งอะโดนหูกูไปแล้ว
อืม
โอเคโอเคโอเค
นะ
อืม
โอเคค่ะเสร็จแล้ว
อีสัตว์เหมือนลิซ่าแบล็คพิงค์ยังคะ
นี่นะคะนี่คือลิซูค่ะน้องลิซูพร้อมนะคะน้องลิซู เตรียมตัวค่ะ
เหมือนชื่อหมาเลยอะ
เตรียมตัวค่ะน้องลิซู
เหมือนชื่อหมาเลยเพื่อน
สวยยังคะเดี๋ยวเราต้องรอหนีบผมก่อนนะ
ผมกู
หน้าหมาแสกกลางเหมือนหน้าเหมือนอังเปาเลยอะ
ไม่อยากจะหนีบเซ็ตทรงให้มันก่อน โอเคเราจะลองหนีบกันเลยไหมคะ ไปมาค่ะคุณลูกค้า
หน้ากูสิ้นหวังมากอะ
คุณลูกค้าเดินตามมาค่ะ
หน้ากูโคตรสิ้นหวังเลย
ลกหน่อย
กูต้องปัด
เริ่มเลยนะคะเอ้ยแป๊บนึงเดี๋ยว ดิฉันไปหยิบอันนี้ก่อน
มึงหน้ามาแตกอะเนี่ย
อย่าจับ เริ่มเลยค่ะ
ให้กูนั่งไหม
เออช่างมัน
อย่าโดนรับหน้าผากเด้อกูร้องเด้อ
นี่
เพื่อนกูสอนที่อย่างหนึ่งคือเพื่อนกูบอกว่าให้หนีบปัดไปทางนี้แล้วก็อย่างนี้เออหน้ามาก็จะได้ไม่ต้องแตก
อ๋อโอเคโอเคประมาณนั้น เพราะว่ามันแบบอันนี้ นี่แน่
เดี๋ยวผมกูขาดเลยเว้ย
กำลังมาแล้วกำลังมาแล้ว เสร็จแล้วเพื่อน
5 โมงแล้ว
ก็เลยกิน6 โมงก็ได้
โอ้ยไฟ
ไปกินกี่โมงกันแน่
6 โมงก็ได้
ก็ชั่วโมงหนึ่งพอดีค่ะคาเฟ่แมว
ทำไมมึงเปลี่ยนไปเรื่อยเลยวะ
ก็เราพี่แล้วก็6 โมงเวลากระเทย
เออรหัสไหนวะเนี่ย
มึงมาทุ่มหนึ่งค่ะอีฟ้าอีดอก
เออมันจริงเหรอ
เออมึงมา
อีควายลืมอ่านคลิปอยู่เอาใหม่ใหม่ใหม่
อีควาย
แบบ ตอนนี้นะคะ เราตัดหน้ามาให้เพื่อน
มึงรู้สึกว่ามันขึ้นไปเรื่อยๆอ่ะ
ตอนนี้เราตัดหน้ามาให้เพื่อนเสร็จแล้วนะคะ นี่
ล็อกตา
2 3แซ่บอะ3 3 3แซ่บปะ
เออใช่
ทำอะไรกันจ๊ะ
ขอให้ถุงเท้า
มีขั้นตอน
ตรงนี้มีถุงเท้าด้วยนะคะ
ขั้นตอนนะคะก็คือเราจะเอาถุงเท้าจากตรงนี้มาใส่ ที่ร้านก็จะมีที่รูดขนด้วยเวลาที่เราไปเล่นน้องแล้วขนเราติด
โอเค
แล้วก็ก่อนเล่นนะคะนู่น ต้องไปล้างมือตรงนู้นก่อน
เปลี่ยนดิ
พี่คะขอดูพวงกุญแจแมวหน่อยได้ไหม อ๋อแล้วกูเอาผ้าเขามา
โอ้โห เราตื่นแล้วเหรอมานี่มาอันนี้ได้
ขนเต็มเลย
เราอยู่ในกลางดงแมวนะคะตอนนี้
เฮ้ยตัวนี้กำลังเดินมาหาอิงฟ้าดูดิเนี่ย
โอเคมึงที่บ้านกูมีตัวแบบเนี้ยใช่ว่านี้อ่ะ
เหม็นปากจัง
น้องตื่นหรือยังเนี่ยน้องจะนอนเกิน24
มันคงไม่
คือทำงานหนักเกิน
มันจะไม่ขวนหน้าใช่ไหม
ทรงงานหนักอ่ะ
อุ้ยถ่ายเบื้องหลังให้หน่อยดิ
เฮ้ยน้องร้อง มันจะตกนะ มันพูดว่า
เออ จีบจีบรวยรวย เธอเธอเธอ เธอเธอเธอ เธอตื่น เธอตื่น เธอตื่น
เดี๋ยวน้องตก
วิทำอะไรกันนะ เธอทำอะไรอ่ะเธอทำอะไร เอื้อเธอทำอะไรอ่ะ อันนี้เราสั่งเป็นชาแอปเปิลนะคะ ในราคาของนิสิตถึงช่วง31กรกฎาคมนี้80 บาท เราสั่งเป็นชาแอปเปิล แล้วก็ได้เข้ามาเล่นในนี้ ชิมก่อน
อันนี้จะเป็นชาพีชนะคะ
อร่อยไหมจ๊ะ
อุ้ยทำไมหน้าดำจังเลย
<laughs> อร่อย อยู่ข้างหลัง อร่อย
อุ้ย อุ้มหมดเลยมึงอะ
ไอ้เหี้ย
น้องดิ้นน้องดิ้นปล่อยปล่อยปล่อย
โอเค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 
เหมือนเขาไม่ให้อุ้ม
แมวน่ารักมากอยากเอาตัวอื่นมาโชว์อ่ะ
ไอตัวที่มันเคยขวดอยู่เลยอะเออนั่นไงนอนอยู่
ไม่มีใครจับเลย
มึงเอาให้ดาวไงอ๋อนี่ให้5 ดาว
วิจัยไม่เสร็จ
ไว้ไอ้อ้วนเงี้ยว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 แซ่บไหม แซ่บไหมเธอ เธอแซ่บไหม
หรือว่า ไอ้แบงค์เอาไฮดี้มา
ว้ายเหมียว ไหนให้นี่ รีวิวแมวสิคะไม่
เหมือนแมวที่บ้านมากเลยอ่ะ อุ้ย นึงหาสีออกด้วย
โอ้ยโอ้ย
เจซี่ตัว
เยอะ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  ชอบชอบหนูชอบหนูชอบ โอ้โหหล่อเชียว หล่อเชียว หล่อเชียว
ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าหน้าทำอะไร
เมียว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 
อุ้ยมึงมีคนเล่นตุ๊กตาเอ้ยกระเป๋ามือไฟฟ้า นั่งทับกระเป๋ามือเลยเต็มเลย
เดี๋ยวตกใจคิดว่าขวด แมวน่ารักไหมคะ เมียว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 
มึงกูอยากถ่ายเลยเห็นอีฟ้าถ่ายแล้วอยากถ่ายตามเลย
ไปดีไปนั่งดิ
น่ารัก
ก็อีฟ้ามันนั่งอยู่อ่ะ
วันนี้นะคะเราจบคาเฟ่แมวแล้ว เราจะไปร้านอาหารกันต่อ ตอนนี้นะคะเราอยู่ร้านซาลัง ร้านปิ้งย่าง ของกินก็มีเท่าที่เห็นนะคะ
การเป็นแฟนกันแล้วแม่งเลิกกันนี่แม่ง วุ่นชิบหายเลยวะ
ใช่
เจมาคีบให้หน่อยได้ไหม
เออเรียกเจมาดิ
เจแม่งย่างโคตรดีอะย่างอร่อย
จะอยู่พูดถึงผัวกี่โมง
เออ
ทำไมอะก็กูมีผัวกูก็
คิดถึงปื้ม
เอาหมดเลยไหมล่ะ ลงเค้ก
อืม
มึงมียาง
อันนี้คือข้าวผัดกิมจินะคะ
ฟ้ามียางรัดผมกินให้กูปะ
ไม่มีเพื่อน
ใครมียางรัดผมบ้างอะ
อืม
ลองดูซิทำไงกับไอ้นี่ไง
อย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะดูนี่ดูนี่
ไฟยังไม่แรงไฟยังไม่แรง
กิน
ย่างให้
ได้หรือยังกินได้ยัง
กินได้แล้วจ้าเนี่ยพริกดูว่าสุกหรือยังถ้ามันไม่สุกก็เพิ่งกินจ้าเพื่อน
ช่างมันกินไปเถอะดูนะคะเราจะกินให้ดู
มึงมันยังไม่สุกอีฟ้าไฟยังไม่แรง
เออไม่เป็นไรหรอกกูรีบ
ท้องเสียขึ้นมาไม่รู้เด้อ แล้วอย่ามาโทษว่าตัวเองกินนี่เนอะ บอกนะ
อันตรายนะหมูดิบอ่ะ
อูมามิ
เอออันตรายเด้อ
ขอแป๊บนึงนะ
กูบอกด้วยบอก
อืม
ทำไมหน้ามึงขาวอยู่คนเดียวอะไรก็ดำ
โอ้ยเข้าตา นี่นะคะอร่อยมาก
มึงแล้วหน้ามากูเบะออกแล้วอะหน้ามากูไม่เป็นหน้ามาแล้ว ไม่เห็นนะเนี่ย
ตอนนี้เรากินเสร็จแล้วนะคะ ทั้งร้านคือกลับหมดแล้วเพราะว่าเขาปิด4 ทุ่มตอนนี้ 3:40 ทำไมพวกคุณถึงกินช้ากันจังคะ อะไรเนี่ย ต่อไปพวกเราจะไปคาราโอเกะกันนะคะไปร้องเพลงกัน
อยากเป็นเจ้าหญิงจัสมินจะพาพี่ฟินขี่ธงกับหนู อยากเป็นเจ้าหญิงนิทราแล้วพี่ขี่ม้ามาจูงพี่หนู อยากมีเวทมนต์คาถาจะเสกพี่มาให้เป็นไมบูอาทิโย ปะปะโนนะโมนะโม love you love you
อยู่บางซื่อไม่โออยู่บางซอย
บางโพไม่เหมือนบางโพเลยไม่รู้เป็นไง
ฟังแล้วกว่าจะนิ่งก็กิ้งมาก่อนเวลา